ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็น flight ยาวอันแรกเลย สิ่งที่เราจะรู้ก็คือบนเครื่องบินนี้แหละค่ะ
ลุ้นหมดเลยครับ ไปนู้นก็ลุ้นครับ
ลุ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ไว้อย่างนี้ คือดูไม่ออกเลยว่าเป็นมิว
เราจะมีตัวปลอมที่ล้มเยอะๆ ไม่ใช่มิวนะแต่งตัวเหมือนมิวเฉยๆ มิวจะลงแล้วนะครับ ขึ้นได้ก่อนค่อยลงได้
สวัสดีค่ะ น้ำตาปิ๊งปิ๊ง
ใช้แรงงานผู้สูงวัยหลังก็ไม่ได้ดี
พี่แบบ เปิดตัวมาริน มารินค่ะโอ้โหเหม่อลอย ตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหมทุกคน อยู่ที่สนามบิน มารินกำลังจะไปไหนคะ มารินไม่มีการตอบรับใดๆมารินเหม่อลอย แล้วก็ ignore แม่มา ยิ่งดึกยิ่งคึกนะลูก
ทาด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 า
จะได้
เรื่องมันมีอยู่ว่าที่บ้านผมมาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันช่วงปีใหม่ มิวอ่ะเขามีจอง flight ไปนิเซโกะกับเพื่อนๆ ซึ่งเราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็จะไป ทีนี้
Without มารินก่อนตอนแรก
without มารินนะครับมารินไม่ได้ plan ไปด้วย แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเข้ามาใน airport แล้วมีคนนี้มาด้วย
ต้องเรียกว่าเป็นทริปปุบปับของมารินเลย ตอนช่วงที่เราอยู่โตเกียวเรารู้สึกว่า อุ๊ย อยากให้มารินไปด้วยจังเลย
แป๊บหนึ่งขออนุญาตไม่ใช่เรานะแต่ว่า
มิว
ไม่ใช่เราแต่เราเรา
คือมาตัดสินใจ
support เต็มที่
ใจนึงก็อยากพาไป เพราะว่าก็อยากให้เขาไปแบบได้เห็นนู่นเห็นนี่บ้างหลักๆเลยคือแบบตัวเองอะคิดถึงตัวมารินนะอยู่บ้าน happy ดีแล้วแหละคิดถึง
คือเอางี้ตอนตอนเราไปโตเกียวช่วงปีใหม่มากลับมาเขายังไม่สนใจเราเลยอะ
เขาสนใจมิว
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> นั่นแหละ จัดการจองตั๋วตอนอยู่โตเกียวแล้วก็จัดการซื้อเสื้อผ้าทุกอย่างของมารินเสื้อหนงเสื้อหนาวที่นู่นเสร็จสรรพเลย
คือ กลับมาจากญี่ปุ่นกระเป๋าระเบิดมาสองใบข้างในมีแต่เสื้อกันหนาวมาริน
เนี่ยของมารินตอนนี้ก็คือตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็น flight ยาวอันแรกเลยที่จะออกนอกประเทศ
ปกติเราเคยไปแค่ภูเก็ตที่พามารินบินขึ้นเครื่องนะซึ่งหนึ่งชั่วโมง
ใช่
ตอนเนี้ยหกเฮ้ยหกหกนิดๆด้วยเพราะเราไปลงฮอกไกโด
สิ่งที่เราจะรู้ก็คือบนเครื่องบินนี้แหละค่ะ
ลุ้นหมดเลยครับ ไปนู้นก็ลุ้นครับ
ลุ้นมา นอนยากมาก ตื่นตาตื่นใจมาก ให้พี่เลี้ยงมาสลับกับพี่เซนก่อนนะเนี่ยเผื่อแบบช่วยนู่นช่วยนี่ พี่เซนบอกว่าหวังว่าตรงนี้จะสงบเร็วๆ ข้อความสุดท้ายจากป๊าป๊าก่อนแยกทาง
ก็ตัวหรอก
ง่วงมากจ้า
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อย
โอ้ยทำไมหน้ายิ้มหวานเป็นงั้นน่ะลูกยิ้มหวานหน่อยค่ะโอ้
ง่วงง่วงถึงแล้วขึ้นรถขึ้นรถพอมีกล้องแล้วนั่งนิ่งอะลีน
อันเนี่ยยังเหนื่อยเหมือนกันสงสารมิวเอามารินนอนไว้ข้างแล้วไม่มีที่นอนเลย
มารินนอนแบบว่าสบายมาก ไม่เผื่อแม่นอนเลย ไม่ต้องพยายามทำตัวเล็กๆแล้วเบียดลูกนอน
แล้วได้หลับบ้างไหม
นิดเดียวมากๆเลยเพราะเขาก็จะแบบพลิกตัวอะไรตลอดแล้วเราก็พะวงไงว่าเขาเป็นไรแล้วก็มีร้องไห้เจ็บหูด้วยนิดนึงบนเครื่องตอน
อืมตอนลงแต่เจ็บจริงผมหลับอยู่ยังเจ็บหูเลยอะ
เครื่องกำลังลง เออขนาดเราแบบขึ้นหลายทีเรายังเจ็บเลยอะเนาะไหนมารินเจ็บหูยังไงเจ็บหูจับมือเนี่ยจับอย่างนี้เลยแล้วก็จะเอานิ้วจิ้มหูอื้ออื้อ
เราก็กำลังเดินทางไปที่โรงแรมนะครับเซตสึที่นิเซโกะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ใช่ เดี๋ยวจะต้องนอนแล้วแหละแต่มากับเด็กดีมากเลยนะพอลงจากเครื่องบินปุ๊บพอเห็นมีลูกนะ
แบบดีมากเลยเหรอ
priority pass เลยค่ะ
สุดท้ายออกคนสุดท้ายอยู่ดี
<laughs> เพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนอะไรเสร็จ ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอไปนอนก่อนนะคะ
เช็คอินแล้วโรงแรมสวยมากเลยอะร้านอาหารเพียบเลยมี playroom ให้มารินด้วย
รอดแล้วแหละอยู่ที่เนี่ยสบาย
อยู่ดีมากเลย
แค่เห็นวิวก็หนาวแล้วเนี่ย โอ้โห baby cot มาริน กินข้าวไปด้วยชมวิวไปด้วยเลย หิมะตกอย่างหนัก
โอ้โหสวิตช์ไฟเปิดได้พอดี
โอ้ เริ่มถึงแล้ว
ขย่งด้วยนะ
นี่เป็นห้องสอง bedroom ค่ะอุ้ยคนเต็มเลยใครเนี่ยใครเนี่ยใครหน้าตาคุ้นๆไหมหน้าตาคุ้นๆหมดเลยเป็นห้องสอง bedroom นะคะ มีห้องแบบว่ากินชาด้วย
Happy Mew เหรอคะ
Happy Meal ใช่ค่ะพาทัวร์ห้องหน่อยค่ะ
นี้นะคะเราก็มีห้องที่เป็น tea room
อาริกาโตโกไซมัส น่ารักอ่ะ เดี๋ยวก๊อปโพสต์นี้ตามทัวร์ก่อนนะนี่เป็นห้องนอนแรกค่ะนี่เป็นห้อง powder room เป็นห้องน้ำเลยแหละไม่ใช่ powder room นี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำนี่ตัวใหญ่มากวิวสวยมากด้วยมีคนอยากจะซื้อบ้างแล้ว Good morning
สวัสดีค่ะ
ตื่นเก้าโมงเลย แม่กับปาจะไปเล่นสโนว์บอร์ดก่อนนะคะ นี่ทุกคนกำลังจะไปอนาปุริกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราเล่นสโนว์บอร์ดเมื่อวานก็แบบว่าไปเรียนไปซ้อมกันเล็กน้อย
ไปซ้อมลม
ซ้อมลมเล็กน้อย วันนี้ก็คือแบบน่าจะเก่งแล้วน่าจะลงหน่อยก็เดี๋ยวนี้จะไปเล่นที่อนาปุริซึ่งเป็นแบบ slope ที่แบบพวกเราชอบมากที่สุดเพราะว่ามันนุ่มแล้วก็คนน้อยด้วยค่ะ นั่งรถไปประมาณ ยี่สิบ นาทีจากรีสอร์ท
ทาดา
ถึงแล้วค่ะ
ถึงตีน slope อนาปุริแล้วครับ จริงๆอนาปุริมันจะเหมือนเป็น slope กว้างๆ ลาดๆ เล่นง่ายๆ ก็ hopefully ว่าวันนี้จะรอด
ใส่แว่นให้ดู เดี๋ยวจะต้องใส่แว่นอย่างนี้ คือดูไม่ออกเลยว่าเป็นหมิว
เราจะมีตัวปลอมที่ล้มเยอะๆ ไม่ใช่มิวนะ แต่งตัวเหมือนมิวเฉยๆ
<laughs> โอ้ย service
มีใส่หมวกให้กันด้วยพัดหูให้ด้วย โอ้โห service ดีมากเลยอ่ะ
เออ ใช่ เหลือเราสองคนผู้อ่อนแอ ใช่ แต่เราจะสู้ เราจะสู้ วันนี้เราต้อง S-turn ให้ได้ แล้วเดี๋ยววันที่เหลือเราจะต้องเล่นเอง without instructor แล้วค่ะ ฮัลโหล เอาไปเลยค่ะ โชว์ ว้าว ที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือภูผา ไปแล้ว เราได้ขึ้นอันสูงขึ้นแล้ว
เล่น beginners มาทั้งวันเลย
ตื่นเต้น <laughs>
เมื่อเช้าเรามาเล่นอนุปุริแล้วก็เหมือนเจอพี่หน่อยพี่เคน
แต่พี่บอกว่าให้เราขึ้นอันสูงหน่อยเลย
เพราะเมื่อเช้า instructor ไม่ยอมให้มิ้นท์กับมิวขึ้นอันสูง
ต้องไปเล่น เราก็เลยไปขอ instructor
พร้อมแล้ว
ว่าขอได้ไหมขึ้นไปแน่พร้อมกับทุกคน instructor ก็แบบ เย้โอเค
โอเค ยอดเขาอยู่บนนู้นนะครับ เห็นไหมเรามาแค่อันกลางๆ แต่ก็สูงละ
สูงสำหรับเรา
สูงสำหรับ
มิวไม่ใช่เรา สูงสำหรับมิว
มิวจะลงแล้วนะครับ ขึ้นได้ก่อน ค่อยลงได้ <laughs> โชว์สิคะ S นี่ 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 กลับสิคะ กลับอีกข้างหนึ่งกลับอีกข้างหนึ่ง โอ้โห นี่ถ้านับจริงมิวเพิ่งเล่นสโนว์บอร์ดครั้งที่สองเองนะเนี่ย
อยากได้สองลูกของมารินติดปุ้ง นี่ขอดูหน่อยค่ะอะไรคะ สตรอเบอรี่ นุ่มๆไหมคะนุ่มๆไหม
เรามาเบรกกันที่ canteen ตรงร้านอาหาร
เป็น canteen ของ slope นี้ชื่อนุกก็จะมีพวกอาหาร basic พิซซ่าข้าวหน้าแกงกะหรี่ราเมงอุด้งอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งมิวสั่งอูด้งไป
ผมสั่งข้าวแกงกะหรี่สั่งพิซซ่ามาด้วย
แล้วมิวสั่งพิซซ่ามาด้วย
เป็นพิซซ่าแปลกมากเป็นเขากินเป็นชีสสี่ห้าอย่างกับราดกับ honey
ตอนนี้หิวมากเลยอยากกินอะไรแบบสดร้อนๆ
สั่งน้ำไปแก้วเท่านี้ โห พอเล่นหิมะเสร็จมาแล้วแบบเจอซุปร้อนๆอย่างนี้นี่คือแบบ
กินอย่างเงี้ยมันดีมากเลย ร้อน นี่ก็จะแบบ ไม่ไหวร้อน
โอ้โห
น่ากินมากเลย
รีบชิมก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ร้อน
จริงจริงจริง
โอ้ ยอร่อยมากอ่ะ
พิซซ่าพิซซ่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
อือ อร่อยหวานหวานชีสเค็มๆดีมาก
Happy Mew
วันละนิดวันละนิด หม่ำก่อนนะคะหม่ำก่อนนะคะ
ทาดา
ถึงแล้ว บาร์ลับบาร์ลับของคุณมิว
โอ้มิวไม่ต้องย่อเลยมิวเข้าไปได้เลยอะ
เอ้ยก็ต้องย่อไหมให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้สั่งอะไรกันไปคะ
สั่งเป็น sweet potato ค่ะ เขาบอกหวานมาก ก็คือเป็นเหยื่อการตลาดหนึ่งท่าน
<laughs> คนนี้สั่งอะไรไปคะ
สั่งซุปถั่วแดง red bean soup มา
นี่อันนี้ใช่ป่ะวันนี้น่ากินอ่ะเราอยาก
ใช่ with โมจิ
ทางนี้รอเครป <laughs> ระหว่างร้องเต้นไปด้วย
แก้หนาว
ของผามาแล้ว โอ้ย
นี่โมจิเขาอยู่ข้างหน้า
ไอ้โมจิมันใหญ่ โอ้ย โอ้ย ดีมากป่ะ
มันดีเกินไปอ่ะ
<laughs>
ありがとうございます Thank you. เป็นยังไงบ้างคะ คุ้มค่ายืนเต้นอยู่นานแสนนานไหมคะ
อืม อร่อยนะ อืม หอม
นี่เดินกลับโรงแรมหนาวๆกินเครป
อืมพี่ลอง
รสชาติเป็นยังไง
หอมหวานไง
<laughs>
<laughs>
เป็นยังไงครับ อร่อยสมค่าเวลาเต้นรอไหม
อร่อยเพราะมันหนาวเย็นหรืออะไรก็ไม่รู้
อร่อยไหม เกือบหมดแล้ว <laughs> ยังเต้นอยู่ หนาวเหมือนกันนะ
อร่อยดีนะครับ
มันหวานหอมๆเนาะ
คัสตาร์ดมันอร่อยอ่ะ
ก็ดีนะที่สั่งรสนี้ เพราะว่ารสอื่นเราก็กินได้แบบที่อื่น
น่าจะปกติ อันนี้รสแปลก
อืม
หนาวหนาว วันนี้มารินได้ไปเที่ยวในเมืองค่ะ สู้ไม่สู้คะโป้งเหน่ง ไป ไป ไป
ป๊าป๊าทำอะไรมาลิน
มาแล้ว มาแล้ว
ไปค่ะ
ไปค่ะ อ่ะ
เซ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 
ลูกจะเอาอะไร
ไม่เจ้าอะไรคะ เจอพี่หน่อย
สวัสดีป้า
มารินใครชื่อมารินยกมือขึ้น ใครชื่อมารินยกมือขึ้น <laughs> มองแบบว่า
ใช้ความคิดหนัก
นั่งนิ่งมากเลย <laughs> มองซ้ายมองขวา <laughs> ชอบชอบชอบ สวัสดีค่ะ
ตาปิ๊งปิ๊งเนี่ยตาปิ๊งปิ๊ง
น้ำตาปิ๊งปิ๊ง
ยิ้มหวานยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานอีกทีนึงไหนดีใจทำไมดีใจทำไมดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ
แล้วเสียใจแล้วคะเสียใจ ขอนกก่อนนอนหน่อย
โอ้
ไปแล้วค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่เคนพี่หน่อย ไปนอนงูง่วง มาลินไม่ใช่ทางนู้น จะไป playroom แล้ว ผิดทางค่ะ ตอนนี้เราจะไม่ได้อยู่ playroom กันนะคะ เราจะไปเที่ยวกันข้างนอก มาลิน เรารอ shuttle bus อยู่ ยังไม่มาเล
ร้อนมากเลย
ย
ฟ้าร้อนแบบ
วันนี้แดดดีมากเลยค่ะวันนี้ท้องฟ้าเปิด แดดแรงสุดๆ ไปเล่นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ Snowman
Snowman ไซส์เท่ามารินเลยอะ
เดินเล่นก่อนมาเดินเล่นก่อน
อาชี
อุ้ยชิวเลย
อาชี
ชิวเลย
ลูกแม่ <laughs> ทำอะไรลูก
เย็นไหมเย็นไหม
สไตลิสต์เลือก
ใส่หมวกอันนั้นหรือเปล่า
ถุงมือ
จากป้าแต้วซื้อให้นะคะ
เดินดีๆนะลูก ค่อยๆลื่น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 ลูก อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตรง slope นู่นหน่อยมี ทาดา ทุ่มทุนสร้างมากเลย ซื้อ sledge
เพราะเป็นอย่างเดียวที่มารินเล่นได้ค่ะ
มารินง่วงแล้ว ยังไม่ทันได้เล่นเลย ใช้แรงงานผู้สูงวัยหลังก็ไม่ได้ดี
กลับบ้าน สนุกไหมมาริน หน้าแบบว่าไม่จอยหน้าง่วงพร้อมนอนเลยเข็นไปอย่างเงี้ยเข็นไปเข็นมาหลับเลยนะแล้วมันเข็นขึ้นเขาอยู่นะเนี่ย
ใช่
เข็นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลงแล้วก็จบละ
โอ้ป๊าป๊าทุ่มเทให้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูหน้ามารินตอบผลตอบรับประมาณ
ไม่
สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าตาสนุกมากเลยเนี่ยดูดิ หน้าตาสนุกมากเลยค่ะ
จุดจบ ก็คือหลับ
ตอนเรามาเขาหลับไปแป๊บเดียวแล้วเราลง
ใช่เขาว่าเหมือนมิวขึ้นรถแป๊บเดียวหลับเลยตอนมิวมาก็มีเนี่ยมิวกับเขาเนี่ยแหละหลับกันอยู่สองคน
ที่หลับไม่ได้เพราะอุ้มเขา
อันนี้พี่หลับได้แล้วมิวหลับไม่ได้แล้ว
ตั้งปากนี่
ไปเล่นอะไรกับป้าแต้ว
ไม่ต้อง โอ้มี
<laughs> มีกระซิบมีกระซิบ
L L L นักเตอร์ด้วยนะ
แต่ไปนี่ หาเรื่องคุยอ่ะไม่รู้จะคุยอะไรดีอ่ะ
คำศัพท์มีอยู่ไม่กี่คำ
<laughs> ไหนลองเรียกซิแต้ว ขอเล่นกับพี่แต้วในห้อง อย่าไปกวน มาหาป๊าป๊ามา โอ้ยให้พี่แต้วอาบน้ำก่อนค่ะ นี่วันนี้เราจะดินเนอร์เป็นแบบว่า ซีฟู้ดนะคะ อาผาอาผาเล่นกับมารินดูมารินเอ้ยมารินมารินมารินกำลังทำอะไรอยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดสองคนนี้ก็อาบน้ำแล้วเรียบร้อยเตรียมตัวกินคุณมารินก็วิ่งไม่หยุดเลย พาไปดูห้องนอนมารินสินี่เตียงมารินมีของฝากจากพี่แต้วด้วยซื้อมาให้มารินใส่ที่นี่นะมีสองคู่เลยมีหมวกมีอะไรเป็นเซตเลยกินสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นอร่อยไหม อ่ะ จะหม่ำกันแล้วนะคะ
ไม่ต้องเช็ดเพราะต้องเช็ดจริง
โอ้ พ่อเช็ดจริงเนี่ย
มารินช่วยแบบมาเช็ดเลยลูกใครกินข้าวหก
ทำกินหก หกเองเช็ดเองนักเลงพอ คุณพ่อดีเด่นนะเนี่ยโอ้ยคุณแม่ไงคะนั่งกิน
คุณพ่อดีเด่น นั่งกินอยู่
มา
<laughs> มารินหัวเราะ
คนทำเลอะคนทำเลอะหัวเราะ
วุ่นวายที่สุดเลย ตอนนี้เรามีปัญหาคือว่ามันไม่มี
เราจะข้ามไปเล่นอีกเขาหนึ่งแต่ไม่มี
shuttle bus
shuttle bus
ขณะนี้คือเวลาแบบว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งเพิ่งจะออกไปเล่น และนี่คือวันสุดท้ายนะคะ ของมิวกับพี่เซนต์แต่พี่แต้วยังอยู่อีกวันหนึ่ง
จะเที่ยงแล้วยังอยู่ที่ล็อกเกอร์อยู่
ยังอยู่ที่ล็อกเกอร์อยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือไม่มีรถไปด้วย เราจะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย ตอนนี้มินเมนกับทุกคนก็คืออยู่ที่ slope กันหมดแล้ว เพราะว่าพวกนั้นแบบว่าเป็นนกที่ตื่นเช้า แล้วก็เป็นแบบนกที่ขยันมาก ไปตั้งแต่ เก้าโมงเลย ซึ่ง เก้าโมงเนี่ยมิวเพิ่งจะลงมากินข้าวเอง <laughs> slope อันไปง่ายๆก็ไม่ไปกัน แล้วก็จะต้องอยากไปอันยากๆ ต้องเดินถือไปเลยจ้า ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปขึ้น shuttle bus ค่ะ เพื่อที่จะไปอนันตบุรีไปหาทุกคนเลย เดินไปนิดนึงใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวรอรถ วันนี้แบบอากาศไม่หนาวเท่าไหร่ใส่อย่างงี้เดินริมถนนไปเลย ของเยอะมากขี้เกียจถือ รถมาพอดีเลย พวกเราได้ขึ้นมาบนบัสแล้วค่ะ <laughs> วันสุดท้ายเอาให้มันแบบสุดนิดนึงนะ
โชคดีว่าแบบมาถึงได้พอดีเลย
โอ้เจอบัสพอดี คือถ้าเราหลุดอันนี้ไปเราจะต้องรออีกสักยี่สิบนาที ถึงแล้วค่ะอนันตปุรี ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้อ ticket แล้วเราขึ้นกอนโดล่ากันค่ะ
ซึ่งกอนโดล่าใหญ่เลยอะ
เออ
โอเค สู้นะ
ใหญ่เลยไหวปะวะ เอาไปละอย่าไปกลัวอีกแล้ว คือเราจะไม่สามารถนั่งกอนโดล่าขึ้นมาชมวิวเล่นๆแล้วลงได้ถูกปะ เพราะมันจะไม่ให้นั่งลง
เออ ที่นี่นะ
ถ้าใครไม่ไหวก็อย่าขึ้น เพราะถ้าไม่ไหวคือเขาจะให้เราเดิน slope นี่แหละลงไปข้างล่าง
ถ้าไม่เดินก็คือต้องเป็น ambulance
อันนี้ก็ไม่ได้รู้ตัวเองเลยนะว่าไหวแค่ไหน
มิวดูสิ มันขึ้นไปแล้วมันมีเสยขึ้นไปอีกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เห็นเปล่าเขา
ยังไงมันก็มีท่าไม้ตายของหนูก็คือ falling leaf
สู้ไม่สู้ แทะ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 ลงมาได้
falling leaf คืออาจจะเมื่อยหน่อยก็อาจจะต้องพักบ้าง แต่ยังไงเราก็ลงได้ทุกเขา
โปรสโนว์บอร์ดว่ะ
โปรมากแต่เดี๋ยวดูตอนเล่นนะ
โปรสโนว์บอร์ด
ลงตั้งแต่ตอนลงจากไอเนี้ย อยู่ยอดอนาปุรีแล้วค่ะ สวยมาก
ค่อยๆฝึกเอสอะตรงนี้พอได้แล้วแหละ
กลับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างน้องมิ้น
เล่นได้แล้ว
S ได้แล้วนะคะทริปนี้เพราะเราทุกคนทริปได้
เล่นได้แล้วก็กลับบ้านเลย
S ได้หมดทุกคนแล้วเซนแล้วพี่เซน S ได้หรือยัง
ได้แล้วนิดหน่อย
โอ้ยพี่เซนแบบเริ่มเก่งแล้วทริปนี้
เฮ้ยได้ข่าวว่าพรุ่งนี้พี่เซนจะตื่นไปเล่นคนเดียวเห
ยังไม่เก่งหรอก
ใช่
รอ
เซนบอกว่า
แล้วไปกับผา ผาตื่นตีห้าพี่ก็ตื่นตีห้าด้วย
<laughs> คือพี่เซนน่ะกำลังแบบจับทางได้เลยร้อนวิชาอยากจะไปเล่นอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูนะว่าจะตื่นหรือเปล่า ถ้าจะเล่นน่ะก็คือต้องแบบไปแบบแปดโมงเก้าโมงเลย
เงียบ
เงียบเดี๋ยวเราจะกลับไป โรงแรมกันแล้วครับ
เมื่อเห็นเต่าว่ายผ่านมา ก็คิดในใจว่า โอ้โห
<laughs> ให้แม่อ่านขอบคุณค่ะให้แม่อ่านเหรอคะ
เขามีหนูอยู่สามตัว หนูร้องไงลูก
นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ
เปลี่ยนเรื่องไหมล่ะ
<laughs>
นี่ แล้วหนูหนู
ไม่เขาฟังอยู่เล่าไปเลยเขาฟังอยู่นิ่งเลย
หนูโดนจับ หนูก็โดนสิงโตจับเข้าไปเลย
แม่กำลังทำอาหารอยู่นี่เดี๋ยวต้องไปดูตรงนี้ก่อน
หนูก็เลยร้อง
<laughs> เดี๋ยวไม่ นี่ทอดเต้าหู้แห้งมารินนะคะนี่จะอวดว่าทำข้าวผัดแฮม ดูน่ากินไหม ไม่รู้จะกินไหมนะไม่เคยให้กินเต้าหู้แบบนี้มาก่อน มัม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  มัมมัมนี่ไงคะมัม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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมา
ฉันว่าแล้ว
ทำไงต่อดีมาริน หยิบกินเลยมารินหยิบกินเลยหกไม่เป็นไรหยิบกินเลย อืม กัดเออกัดไปเลยเก่งมาก อืม ไม่เอาค่ะไม่โยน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 มาริน ไม่โยนนะเอาขึ้นมา เอาเข้าปาก อืม
ไหนป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนตัวเองก่อนแล้วค่อยป้อนคนอื่นป้อนตัวเองก่อนกินเองก่อนลูก
กินเอง
โอเค
เออ อันไหนอืม อืมเก่งมากค่ะ กินแล้วค่ะ
หอมนะ
โอ้เป็นผู้หญิงนี่
เขาแบบ
โอ้เป็นผู้หญิง
นี่คุยกับ
เขาช่วงนี้
นี่
น้ำใหม่
เป็นวัยแบบ
น้ำใหม่
บายบายนะใหม่ให้ดูหน่อย
ทั้งวันได้ยินพูดถึง
บายบายจุ๊บจุ๊บ
บายบายจุ๊บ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 
ตามัน
ไปละ
ไปละเนี่ยเป็นวัย
ไปละ
<laughs> ดูน้ำใหม่น้ำใหม่อยู่ในสาย
จะมีแล้วเหรอไม่
ไหนอุ้มอุ้มไหม
<laughs> โอ้ยผ่าเล่นเก่งอ่ะ
เปิดเนอร์เซอรี่แทนได้ไหม
<laughs>
มีหลายคนบอกแหละ ก็บอก
โอเคเรามานั่งช่วยเช็ดกัน
สอนพี่ผาเช็ด
เออ
คิดว่าเธอ
หมดแล้วยังหมดแล้วโอเคงั้นขอได้ไหมคะ พอแล้วโอเคขอบคุณค่ะอ้าวไม่ให้ด้วยหลอก
เอาไปไหน เอาเช็ดตรงนี้ต่อ
อันนี้กระโดดเรียกอันนี้กระโดดยังกระโดดลงมา
ใครมามาเห็นใครมาเห็นพี่นกไหม ภูเขาใช่ไหมมารินไปจับหิมะมาแล้วเป็นไงคะ สนุกไหมสนุกไหม
เดินทางกลับกันแล้ว แต่ยังไม่กลับซะทีเดียว เพราะว่าเรา
เราออกจากที่นิเซโกะมุ่งหน้าไปซัปโปโรครับ
เราจะไปอยู่ซัปโปโรกันอีกสองคืน แล้วก็คิดว่าอยู่ซัปโปโรอาจจะอยากตามรอยแฟนเดย์เล็กน้อย
แฟนเดย์ แวะพามารินไปดูที่มารินมิวเขาถ่ายหนังไว้อะไรเงี้ยครับ
ทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าสนุกมาก แล้วก็จะมีความวุ่นวายมาก เพราะว่าเป็นทริปแรกที่มีมารินมาด้วยค่ะ ก็จะ
เขาก็ปรับตัวเวลาปรับตัวอุณห่ภูมิอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแต่รวมๆก็ดีนะ
ใช ใช่ อืม เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรง ไม่ได้ป่วยอะไร แค่มีน้ำมูกไหลนิดหน่อย ซึ่งเราก็เตรียมยามาแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดใครอยากจะพาลูกเดินทางนะ เตรียมยามาให้ครบเลย
ลดไข้ยาลดน้ำมูก
แก้ไอ
ยาแก้ไอ
แก้แพ้ อะไรแบบนี้ค่ะยาเบสิกพวกเนี้ย
ยาท้องเสียอะไรพวกนี้ครับ basic พื้นฐาน
นี่มันนี่ก็จะหลับ
นี่ก็แยกย้ายพวกมินก็กลับไปกันละ
มินกลับไปเมื่อเช้ามินนี่แบบออกจากโรงแรมตั้งแต่ตีห้า <laughs> สงสารมาก
ใช่ แต้วปนายอยู่ต่อ
จะต่อยคืนก็
ของเราไปซัปโปโรสองคืนจริงๆเราก็อยากกลับเลยแต่ว่า
อืม
ไม่มีตั๋วละ <laughs> ที่ซัปโปโร
ใช่ บ๊ายบาย ซัปโปโรจะอยู่ อี พี หน้านะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย